เรามีวิชาปัญญาอยู่ในตัว มีวิชา หรือว่าอ่านหนังสือออก บอกหนังสือได้ทุกอย่าง มีความรู้อยู่ในหัวใจ ไปที่ไหนก็อ่านออกได้ ไปที่ไหนก็อ่านเขาเขียนตัวอะไรมา อ่านได้หมด รู้ได้หมด อ่านออกบอกได้ เพิ่นว่า อันนี้แปลว่าในทางที่ดี อ่านออกบอกได้ บอกได้คือยังไง อ่านออกแล้วก็บอกได้ด้วย คืออ่านออกบอกได้ เช่นว่า อ่านออกแล้วบอกได้ว่าอันนี้ไม่ดีนะ หยุด อันนี้ไม่ดีนะ ยั้งซะ อันนี้ไม่ดีนะ หยุด อย่าไปทำ ยกตัวอย่างเช่นว่า บอกลูกว่า ลูกเอ๋ย อันนี้ไม่ดีนะ บอก มันก็หยุด คือมันรู้แล้ว อ่านออกบอกได้เพิ่นว่า นี่เป็นอย่างนี้ คือมันรู้ มันรู้ว่าไฟมันเป็นทุกข์นะ บอกแล้วมันก็หยุดทันที เมื่อมันรู้ มันก็ต้องไปเสียก่อน มันรู้แล้ว มันก็หยุดทันที ไม่เอาแล้ว นี่เรียกว่า อ่านออกบอกได้ อันนี้เป็นหลักที่เทศจริง อ่านไม่ออก บอกไม่ได้ บางแต่บอกไม่ได้ คือว่ารู้ คือรู้แต่ไม่เห็น รู้แต่ไม่เห็น คือไม่เห็นว่าอันนี้เป็นเหตุแห่งความทุกข์ ทุกข์เป็นอย่างนั้น บาปเป็นอย่างนี้ มันไม่เห็น ไม่เห็นในใจ มันรู้ เช่นบางคนเขาก็ว่า นรกเป็นเรื่องโกหก ให้คนทำบุญ นรกมันว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนั้น ที่จริงมันไม่มีหรอก เขาว่า มันเป็นอุบายของพระพุทธเจ้า มาหลอก หาอุบายให้คนทำดี ก็ว่าไป อันนี้มันก็ถูกคำเขา คือตามันบอด คนตาบอดมาตั้งแต่เกิดน่ะ พระอาทิตย์แสงมันเป็นอย่างนั้นนะ พระจันทร์แสงมันสวย สีมันสวยอย่างนั้นนะ ดาวในท้องฟ้า มันสีสวยงามอย่างนั้นนะ มันไม่เห็นนะ ตามันบอดมาตั้งแต่เกิด มันไม่เห็น มันก็ว่าไม่ดี ไม่มีหรอก นี่ฉันใด คนมันบอด คนมันเกิดมันบอด ตามันบอด ตามันไม่แจ้ง ตาใจน่ะมันบอด ตาสติปัญญามันไม่เกิด ส่วนตาหนัง มันก็เป็นธรรมดาหรอก ตาหนังน่ะ ตาโลภตาโกรธตาหลง ตารักตาชังนั่น มันมีอยู่ประจำอยู่ในโลก ไม่ต้องไปหาเรียนที่ไหนหรอก ตาโลภตาโกรธตาหลง ตาขี้รักขี้ชัง ตาขี้จุขี้ร้าย มีอยู่หรอก ประจำอยู่ในหัวใจนี่แหละ ไม่ต้องไปศึกษา ไม่ต้องไปเรียนยาก ฉะนั้นเราต้องมาเรียนตาให้มันเกิดขึ้น เพื่อจะได้แก้ปัญหา ปัญหาพาทุกข์พายาก พาลำบากตากตรำ ก็คือกิเลสนั่นแหละ ความโลภความโกรธความหลง อวิชชาตัณหา พาเราทุกข์เรายาก เดือดร้อนอยู่ในโลก อยู่ในทุกขเวทนาอยู่เนี่ย เหตุนั้นเราจึงมาแก้ปัญหา แก้ใจนั่นน่ะ ใจนั่นน่ะ มาเรียนธรรมะ มาแก้หัวใจของเรา เพราะกิเลสมันอยู่ในใจ กิเลสพันห้า ตัณหาร้อยแปดมันก็อยู่ในใจ ไม่อยู่ที่อื่นหรอก กิเลสพันห้า ตัณหาร้อยแปด มันอยู่ในหัวใจของเราทุกคนนี่แหละ ฉะนั้นพระธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าก็มีถึง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ก็มาแก้กิเลสในหัวใจของคนของสัตว์นี่แหละ ฉะนั้นผู้มีปัญญาก็มาศึกษาอบรมสดับรับฟัง ได้วิชา ได้ปัญญา ได้ศัสตราอาวุธ ก็ฆ่ามันเลย เราสร้างอาวุธขึ้นเด้อ เราศึกษามา ฟังเทศน์ฟังธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า แปลว่า มาสร้างอาวุธขึ้น สร้างอาวุธขึ้น เพื่อจะต่อสู้กับกิเลสนี่แหละ อาวุธคืออะไร ศีลวุธ คือศีลน่ะ สมาธิวุธ คือสมาธิตั้งมั่น มันจะสู้มันได้นะ ปัญญาวุธ คือตัวปัญญาเป็นเครื่องตัด ศีลวุธ สมาธิวุธ ปัญญาวุธ เพิ่นว่า เมื่อมีศัตราวุธเต็มอยู่ในตัว ข้าศึกศัตรูอะไรมาทำลายมันก็ตายหมด ถ้ามันไม่มีอาวุธ สู้มันไม่ได้ กิเลสนั่นน่ะ มีแต่มันจะฆ่าเรานั่นแหละ กิเลสนั่น ถ้าเราไม่มีอาวุธสู้มัน มันฆ่าเรานะ กิเลสมันฆ่าคน ฆ่าสัตว์ ฆ่าเรา แล้วเราบอกฆ่ามัน แล้วมันก็จะมาฆ่าเรา เหตุนั้น ในทางพุทธศาสนา มีพระพุทธเจ้าก็คือ หาหนทางฆ่ากิเลส ฆ่ากิเลสตาย ทำลายกิเลสหลุด ถึงวิมุตติเป็นพระอรหันต์ เพิ่นว่า ฆ่าอย่างใด ฆ่ากิเลส ฆ่าด้วยการให้ทาน ฆ่าด้วยการรักษาศีล ฆ่าด้วยการเจริญสมาธิภาวนา ฆ่าด้วยปัญญา คือพิจารณาในรูปร่างกายของเรา กว้างศอกยาววาหนาคืบ อนิจจังทุกขังอนัตตา หาสาระแก่นสารไม่ได้ เกิดมาก็ได้รูปร่างกายมา ขาสองแขนสองหัวหนึ่ง เป็นตัวเป็นตน เป็นนั่นเป็นนี่ขึ้นมา สุดท้ายตาย รูปร่างกายที่เราได้มา ก็ไปเผาหมด เกิดมาไปตาย ตายไปแล้วหมด ไม่มีอะไรได้สักอย่าง รูปร่างกายที่เราหอบหิ้ว หาเลี้ยงจนทุกข์ยากลำบาก สุดท้ายก็ไปเผาไฟเป็นขี้เถ้าหมด ไม่ได้สักอย่าง อันนี้แปลว่า ถ้าเรามีปัญญา มีสติปัญญารู้อย่างนี้ กิเลสความโลภ ความโกรธ ความหลง อวิชชา ตัณหา มันก็ตั้งอยู่บ่ได้ ดับหมด มันกลัว มันกลัวอาวุธ ปัญญาวุธ ศีลวุธ สมาธิวุธ ปัญญาวุธ ตัดมันไปเลย ฉะนั้นในทางพุทธศาสนาก็ว่า ให้มีคุณธรรมของเทวดา คือมีศรัทธาความเชื่อ มีศีล และก็มีการสดับรับฟัง มีจาโคจาคะ มีสมาธิ มีปัญญาเพิ่นว่า นี่คุณธรรมของเทวดา คุณธรรมของเทวดามันมีอยู่นี่ บางคนปรารถนาเป็นเทวดา อยากให้เทวดามาช่วย ปรารถนาเป็นเทวดา เทวดานั่นเขาดี แต่เป็นเทวดา บัดนี้อยากเป็นเทวดา แต่บ่รู้คุณธรรมของเทวดา มันจะเป็นได้ยังไง มันก็เป็นไม่ได้ เหมือนคนจะเป็นครูต้องมีวิชาครู คนจะเป็นอะไร ก็ต้องมีวิชานั้น มันถึงเป็นได้ นี่ฉันใด เราจะเป็นเทวดา เราก็ต้องมีคุณธรรมของเทวดา สร้างให้มันมีขึ้น มีศรัทธาความเชื่อ เชื่อบุญเชื่อบาป เชื่อในพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์ เชื่อในศีลธรรมคำสอน พระพุทธเจ้าว่าเป็นของดี ของเลิศประเสริฐ เป็นนิยานิกธรรม นำตนให้มีความสุขพ้นทุกข์แท้ และก็มีศีล และก็มีการสดับรับฟังศึกษาเล่าเรียน และก็มีการเสียสละจาโคจาคะ แล้วมีสมาธิตั้งมั่น ในการสร้างคุณงามความดีบ่ถอย และก็มีปัญญาละด้วย สมาธิมั่นแล้ว ก็ละมันด้วย ถ้าไม่ละมัน ก็เลอะอยู่นั่นแหละ ฉะนั้นเราจะดีจะเป็นคนดีได้ ก็ต้องละ เปรียบเหมือนเราทุกคน หาบหนักแล้ว คนมีแต่หาบอย่างเดียว ไม่วางหาบ มันก็หนักอยู่นั่นแหละ ใครเป็นผู้ทุกข์ เจ้าของเป็นผู้ทุกข์หนัก ตนหาบนั่นแหละ เจ้าของเป็นผู้หาบ เมื่อวางหาบได้ มันก็เป็นสุขใจเป็นกลางเฉย ไม่รักไม่ชัง ไม่โลภไม่โกรธไม่หลง ใจเย็นสบายเป็นสุขได้ นี่ ทีนี้ใจของเรามันไป เดี๋ยวไปทางโน้น เดี๋ยวไปทางนี้ ฉะนั้นจึงสร้างสติ สร้างปัญญา ศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสในหัวใจมั่นคง ปล่อยวางสิ่งต่างๆออกได้หมด กำหนดรู้ปัจจุบันธรรม อยู่จนจิตใจเป็นสมาธิเป็นหนึ่ง เมื่อใจสมาธิเป็นหนึ่งเย็นสบาย ปัญญาก็เกิดขึ้น พอใจเป็นสมาธินิ่งแล้ว จะมองเห็นเจ้าของ ดูเห็นเจ้าของได้ เหมือนน้ำนิ่งน่ะ เราไปดูในโอ่งน้ำ น้ำมันนิ่ง ไม่มีลมพัดกระเพื่อม มองเห็นหน้าเห็นตาของเราได้ มีขี้ตาที่ไหนก็มองเห็นได้ นกบินบนอากาศผ่านเข้ามา ก็มองเห็นนกได้ มันบินผ่านมาก็เห็น เห็นตัวของเรา ฉะนั้นส่วนมาก คนไปเห็นแต่คนอื่น ตัวมันไม่เห็นนะ คนอื่นนั่นน่ะเห็น แต่ตัวไม่เห็น อย่างนี้เป็นต้น คนอื่นไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ เห็นหมด แต่ตัวเจ้าของไม่ดี ไม่รู้เรื่อง ไม่เห็นมันปิดซะ เห็นแล้วจะไปโทษแต่ภายนอก เห็นพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าของเราก็บ่โทษใครหรอก เขามาด่าเพิ่นก็ว่า เออ เราเกิดมา เขาก็ด่าอย่างนี้แหละเพิ่นว่า เราเกิดมาก็ต้องแก่ ต้องเจ็บ ต้องตายอย่างนี้แหละ โทษอะไร โทษว่าเราเกิด เกิดมาเขาก็ด่าอย่างนี้แหละ เกิดมาเขาก็อิจฉา เขาก็มาว่าอย่างนี้แหละ พระพุทธเจ้าก็โทษตัวของท่านเอง เป็นผู้มาเกิด เพิ่นจึงละเสีย เพิ่นมีสติมีปัญญาละ โทษตัวของท่าน เมื่อเห็นตัวของท่านก็ละไปเลย เปรียบเหมือนเรามองเห็นหน้าตาของเรา ที่มันไม่งามตรงไหน เราก็ตกแต่ง ขี้ดินหม้อ หรืออะไรมันติดที่ไหน มันสกปรกที่ไหน เราก็แต่งมันสวยมันงาม เป็นสาวงามขึ้นมา เป็นบ่าวงามขึ้นมา ฉะนั้นในทางพุทธศาสนา เพิ่นอย่างว่า งามเบื้องต้นคือศีล อธิกัลยาณัง งามเบื้องต้นคือศีล คนมีศีลนั่นน่ะเป็นคนงาม เป็นก็เป็นสาวงาม มัชเฉกัลยาณัง จิตเป็นสมาธิ เป็นคนงาม ปริโยสานกัลยาณัง คนที่มีปัญญานั่นแหละ เป็นคนงามคนดี ที่พระพุทธเจ้าเป็นบ่าวงาม งามที่พระพุทธเจ้า บ่าวงามในโลกคือพระพุทธเจ้า ใครสู้ไม่ได้ ไปเมืองสวรรค์ก็ว่า เทวดาก็ว่า งามเทียวละ งามเหมือนเทวดาเขาว่า พระพุทธเจ้างามอยู่ในศีล มีศีลดี มีธรรมดี อธิกัลยาณัง มัชเฉกัลยาณัง งามท่ามกลาง คือสมาธิตั้งมั่นหนักแน่น ไม่โลภไม่โกรธไม่หลง หาย ปล่อยวาง